สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ไปดูความเคลื่อนไหวของดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือว่านิด้า ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก อานนท์ศักดิ์วรวิทย์เอาไว้เมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่ โดยข้อความเนื้อหามีดังต่อไปนี้ครับ ฟันธงว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้หากมีการเลือกตั้งพรรคที่จะชนะการเลือกตั้งเพราะกติกาบัตรเลือกตั้งสองใบคือพรรคเพื่อไทย แต่พรรคเพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะไม่มีเสียงสวสองร้อยห้าสิบเสียงในมือ สิ่งที่คนไทยจะได้เห็นคือพรรคพลังประชารัฐจะได้เป็นแกนนำจับมือกับพรรคเพื่อไทย ตั้งรัฐบาลโดยมีข้อตกลงแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันว่าให้ลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปโดยเสียงที่งอนแง่นเต็มทีรัฐบาลจะกลายเป็น บุฟเฟ่คาบิเนตเพราะสามัคคีแห่งชาติฟาดประเทศไทยกันเต็มที่แล้วก็ถึงเวลาต้องรีเซ็ตนี่เป็นสิ่งที่ทางด้านดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์นั้นเขียนเอาไว้นะครับแต่ว่าในรายละเอียดนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้อธิบายว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อแต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยน่าสนใจถ้าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจำกันได้ มีการพูดประเด็นนี้เนี่ยจากทางด้านนายณัฐวุฒิใสเกื้อนะครับซึ่งก็ออกมาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปนั้น พรรคที่จะชนะเลือกตั้งก็คือพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือคนเดิมนั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะว่ามีเสียงสวสองร้อยห้าสิบเสียงที่จะคอยสนับสนุนซึ่ง สิ่งที่ดร.อานนท์โพสต์กับสิ่งที่นายณัฐวุฒิใสเกื้อนั้นโพสต์เอาไว้เนี่ยนะครับก็ มีลักษณะที่สอดคล้องสอดรับกัน แบบน่าสนใจเลยทีเดียวแม้ว่าในส่วนของนายณัฐวุฒิก่อนหน้านี้ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นการร่วมกันระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทยแต่ส่วนของดร.อานนท์นั้นเนี่ยได้มีการวิเคราะห์กันว่าสองพรรคนี้จะร่วมหอลงโรงเพื่อจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันแต่ถามว่าจะเป็นไปได้อย่างนั้นหรือ การเมืองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วถามว่าประชาชนจะยอมรับหรือไม่ถ้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเป็นนายกรัฐมนตรีภายใต้การร่วมรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยนะครับ ถามว่าประชาชนคนไทยนั้นจะรับได้หรือแล้วก็พรรคเพื่อไทยนั้นจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐจริงหรือเพราะว่าตัวเองนั้นเคยบอกมาตลอดนะครับพรรคเพื่อไทยว่าต่อต้านเผด็จการต่อต้านการสืบทอดอำนาจและถ้าเป็นแบบนั้นยังจะกล้าร่วมรัฐบาลกับ พรรคพลังประชารัฐ หรืออย่างไรหรือว่าจะเป็นการหักหลังประชาชนหรือว่าจะเป็นการทำให้ประชาชนเห็นว่าการเมืองนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้เอาละครับรออีกไม่นานเราก็จะได้รู้กันถ้ารัฐบาลอยู่ครบเทอมก็กลางปี สองพันห ห้าร้อยหกสิบหก ก็คงจะต้องมีการเลือกตั้งกันใหม่แต่ว่าถ้ารัฐบาลนั้นไปก่อน กำหนดนั้นเนี่ยครับเราก็จะเห็นสิ่งที่ดอกเตอร์อานนท์คาดการเอาไว้เร็วยิ่งขึ้นครับ